เป็นโรงแรมแห่งหนึ่ง จังหวัดติดทะเลเฮี้ยน และดุมากชอบนอนคนสุดท้าย เพราะว่าสวดมนต์ไปเห็นใส่ตู้เสื้อผ้าเหมือนมีคนนั่งอยู่ข้างในนั่งท่าอย่างนี้ กูจำภาพได้เลยเลยแบบเดินมาแล้วเดินอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยเดิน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 ที่นี่แล้วก็แบบก้มหน้าลงอย่างเงี้ย มองอย่างเงี้ย
อุ้ย
พี่แบบงึกงึกงึก คือเป็นโรงแรมแห่งหนึ่ง ใน จังหวัดติดทะเล
อืม
ที่ไม่ไกลไม่ได้อยู่ใต้ เฮี้ยน และดุมาก โรงแรมนั้น
แล้วแม่ไปนอน
ไม่เคยรู้เพราะเป็นคนเหนือไง ไปเที่ยว
อ่า
อยากเที่ยวทะเล เสร็จปุ๊บ มีพ่อมีแม่มีพี่แต่พี่ต่ายเนาะ สี่คนก็นอนห้องเดียวกัน
สี่คน
แล้วนี่เป็นคนที่ชอบนอนคนสุดท้าย เพราะว่าสวดมนต์
อืม
เขานอนกันหมดแล้ว แล้วโรงแรมนั้นนะคะ คือ ส่วนมากเกือบทุกโรงแรมแหละ เตียงคู่เนาะเตียงเสร็จปุ๊บ ปลายเท้าจะเป็นตู้เสื้อผ้าบ้างเป็นตู้กระจกบ้าง
อ่าเป็นกระจก
เป็นใช่ไหม
กระจกทีวีเอ่ย
อ่ะโรงแรมอ่ะโรงแรมส่วนมากอ่ะ
ใช่
ที่นอนอยู่ตรงนี้ ปลายเท้าเราถ้าไม่เป็นโต๊ะแต่งหน้าก็เป็น
กระจก
ตู้เสื้อผ้ากระจก
ตู้เสื้อผ้า
ถูกไหมโรงแรมเขาจะจัดประมาณอย่างนี้เพราะว่ามันเป็น ห้องที่ไม่ได้แบบหรูหรามากเป็นโรงแรมเล็กๆ เสร็จปุ๊บ ฉันก็นอนคนสุดท้าย แล้วก็ปิดไฟปึ้ง แต่ว่ามันไม่ได้มืดขนาดแบบดำแบบมองอะไรไม่เห็น มันก็มีไฟสลัวผ่านหน้าต่างจากไฟข้างนอกเข้ามาก็สลัวสลัวกำลังจะนอน
อืม
แล้วพอดีว่าตู้เสื้อผ้าน่ะ ไม่ได้ปิด ตู้เสื้อผ้ามันเปิดไว้ แบบคือปกติตู้เสื้อผ้าถ้าปิดอ่ะมันก็จะสบายใจหน่อย แต่อันเนี้ย มันเปิดไว้ แล้วอีนี่ก็นอน แล้วก็กำลังจะหลับตา แต่พอดีว่าไปเห็นใส่ตู้เสื้อผ้าเหมือนมีคนนั่งอยู่ข้างใน นั่งอยู่ในตู้เสื้อผ้าเว้ยแล้วนั่งท่านี้ นั่งท่านี้ นั่งท่านี้
อุ้ยแรงมาก
นั่งอย่างนี้แล้วจ้องกูแบบอย่างเงี้ย
เราเสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าแง้มๆเหรอแม่
ไม่แง้มเปิด
เปิดกว้างเลยอุ้ยแรงมาก
กว้าง นั่งอย่างนี้เว้ยนั่งมองอย่างนี้ แต่เป็นแบบเงาดำๆแล้วผู้หญิงแบบเป็นผู้หญิงเลยผมยาวนั่งอย่างนี้ แล้วพี่ไม่เห็นว่าพี่ช็อก กูก็แบบ พยายามจะเรียกไอ้ต่ายนอนข้างพี่แล้วพ่อกับแม่นอนอีกเตียงหนึ่งใช่ไหมนอนเตียงคู่แล้วคือแบบเข้าใจไหมว่าเวลาเราตกใจหรือเราช็อกอะเราแบบ
พูดไม่ออก
ขยับตัวขยับไม่ได้
เหมือนโดน ผีอำขยับไม่ได้
ใช่ฉันแบบ จะเรียกกระต่ายให้ตื่นเพราะไม่ก้าวออกจากตู้มาแล้วมันแบบเดินมาหากู
แรงมา
จริง
ก แล้วแม่ทำไง
นั่งท่าเนี้ยแล้วเดินเดินมาจากตู้เสื้อผ้าเฮียขนลุกกูจำภาพได้เลยเลยแบบเดินมาแล้วเดินอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยเดิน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 แล้วกูนอนอยู่ไงนอนท่านี้นอนท่านี้ แล้วเขาเดินมาแล้วเขามาถึงที่นี่แล้วก็แบบก้มหน้าลงอย่างเงี้ย
อุ้ย
มองอย่างเงี้ย พี่แบบงึกงึกงึกเพราะว่ากูกลัวมาก กูตอนนั้นเด็กมากแล้วกู แบบคือแบบพูดไม่ได้อะแล้วพี่ก็แบบ ฮึบแล้วก็กรี๊ด ขึ้นมาร้องไห้แล้วร้องไม่หยุดแล้วพ่อกับแม่ก็ตกใจมากแล้วก็แบบว่า เป็นอะไรเป็นอะไรพี่บอกว่าพี่แบบผีอยู่ในตู้เสื้อผ้าพี่พูดอย่างนี้ แล้วเสร็จปุ๊บขนลุกที่หน้าเลย
อุ้ยขนลุกนี่นะ
แล้วเสร็จปุ๊บ ก็ไปถามที่โรงแรมว่าทำไมแบบ น้องเห็นผีอะไร พนักงานก็บอกว่า มีการฆาตกรรมหมอนวดแล้ว ศพอะอยู่ในตู้
อุ้ย
อยู่ในตู้เสื้อผ้านั้นอะ